そうか。術式展開。破壊殺。
На чек. You have so money, love dick, я shiny. Пару лямов money on my neck, gold money, rain.
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Эй,
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Project Baki กันอีกเช่นเคยนะครับ เปิดเสียงเกมครับอย่าลืมเปิด วันนี้ก็ก็จะมาสอนทำสไตล์แบทแมนแล้วกันก็อย่างที่รู้เพิ่งอัปเดตมาใหม่ประมาณสามสี่วันแล้วมั้งตั้งแต่วันจันทร์นั่นแหละเออ ก็วันนี้มาทำสไตล์แบทแมนนะครับ ก็ เริ่มจากรีวิวก่อนแล้วกันค่อยไปทำเนาะเออก็ง่ายดี เอ่อกูได้ใส่แบทแมนมาปะเนี่ย โอเคใส่ไว้อยู่ stat ก็จะตามนี้นะครับ ก็ใช้ไม่ได้เยอะมาก ไม่เกินพัน พันสี่มี strength นะครับ ซึ่งเป็น skill รถก็ทั้งหมดมีห้า skill นะครับ เริ่มที่ skill แรกครับ skill Z ถ้าเสียงเกมดังหรือยังไงก็บอกได้นะครับ ผมจะได้ไปปรับแก้ไข ถ้าใครที่อยากให้รีวิวสไตล์อะไรก็รอหน่อยแล้วกัน พอดีก็นั่นแหละ รหัสเพิ่งทำรหัสมาใหม่เพราะพวกรหัสเก่าก็คือเอาไปขายหมดแล้ว มาดูที่การโจมตีปกติครับ โอ้โหปิงปิงโอ้โอ้ นี่จะเป็นแบบนี้ ก็ถ้าเราใครที่อยากแปลงร่างนะครับกด G นะครับ หรือในโทรศัพท์เปิดเลยนะ
Time to put this suit to the test.
ครับ นี่ก็จะเป็นชุดแบทแมนแบบนี้เฟี้ยวเลยเนาะ เริ่มที่ skill แรกครับ จะเป็นปาระเบิดน้ำแข็งนะครับ ชื่อว่า Freeze Blast นะครับ ส่วน skill X นะครับ จะเรียกแบทโมบิลมาขี่ครับเป็นแบบนี้นี่ โคตรแรงเลย นี่ครับ ขออภัยในความคลิปแรกด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับความกาก อยู่ประมาณ สิบยี่สิบวิประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ skill C แรงเฉพาะมอนลูกน้องนะพวกบอสไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ skill C เป็นท่าจับนะครับ นี่ปัดแขนแกลก ต่อยต่อยต่อย ก็เป็นท่า finish ได้นะครับเป็นท่าสาม ชื่อท่าสามนี่เป็นเอ่อ คีซี่แกรปเปอร์ที่อะไรไม่รู้อ่านยากที่ไหน เพลงดังมาก พูดตรงว่าเสียงเพลงดังมาก เอาลดเสียงเกมหน่อยนะครับ หูฟังผมก็ดังเลย skill V นะจะเป็นการปาดาวกระจาย นี่ก็จะแปะตามตัว ที่ขวาจะเป็นแบบนี้เป็นท่าเตะโอ้โอ้ นี่จะเป็นท่าเตะครับ นี่นี่ต่อไปครับท่า B นะจะเป็นการปาดาวกระจายระเบิดไปใส่ศัตรูนะครับไอเฮียไม่โดน อืม คูดาวโคตรนานอ่ะ เอ๊ะมืด มาดูนะครับท่าบีนะ ถ้าระเบิดนะครับนี่ มันก็จะกระเด็นไป จำได้มันมีสองแบบนะครับ ขอปิดสูตรได้ปะปิดสูตรไม่ได้ด้วยคือแบบรู้สึกหงุดหงิดมากเลยปิดมอยก็ไม่ได้เสียงโคตรดัง อ่าถ้ากด B ครั้งจะเป็นหายตัววะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจขอดูก่อนนะ อ๋อต้องต้องกดครั้งเดียวโอเคแล้วถ้ากดสองครั้งจะเป็นระเบิด อ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ Stun Sonic Batarang คืออะไรวะ Explosive Cell in the Fear into Smoke ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เหรอ อ้าว <laughs> ตัวแตกเลยเนาะ Smoke Grenade if stunned Sonic Batarang if moving Cell in idle แปลว่าเราขยับแล้วเราเวลานี้เหรอประมาณนี้ป่าวะเราลองดูหน่อยแล้วกัน อ้าว เกมโกหกกู ยิงตัวแม่ง <laughs> อะไรวะงงฮัลโหล อ๋อต้องต้อง ฮะ อ๋อมันแปะเป็นเจลไว้ด้วยอะถ้าบีโอเคแล้วก็กดระเบิดนะ เพื่อ smoke grenade ถ้า stun stun นี่คือยังไงเราต้องไปสู้กันนะมาดูให้เพจขอลองดูหน่อยกัน ใน stun ฮัลโหล นี่ตัวระเบิดอะผมไม่รู้ว่ากดยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออมัน stun ได้มันมีท่าหายตัว อ่ะมาดูที่กีวิธีการทำวิธีการทำ ครับ
Time to put this suit to the test.
ก็ ตามมาทางป่าครับถางไปเลยเลยก็คลิปนี้ยาวๆหน่อยแล้วกันถ้าใครที่อยากดูก็กกอหน่อยก็ได้แล้วแต่ เอ่อมันต้องขึ้นไปข้างบนนะซึ่งรถแม่งอยู่โคตรนาน นี่ขึ้นมาตรงนี้ ไปหาถ้ำเอ่อถ้ำทันดราภูเขาหิมะเออถ้าใครรู้ก็ไปทางนั้นแล้วกัน แล้วกูจะขึ้นมาทางนี้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบนะครับพอดีนิสัยมันเป็นแบบนี้แหละใครดูไม่ได้ก็ปิดคลิปไปแค่นั้นแหละ โน่นเราไปขึ้นฝั่งโน่นลืมทางอ่ะไม่เล่นนานแล้วแบบนี้ เอาจริงๆที่ผมมาเล่นแบบนี้เพราะอะไรแม่งคนแม่งงกสูตรในการทำสไตล์คือแม่งแบบเป็นอะไรที่รู้สึกหงุดหงิดมากเลย มันงกไม่พออ่ะที่สไตล์ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวอ่ะเออคือแบบมันไม่น่าทำแล้วบาง quest มันทำยากที่หายเลย แล้วคนช่วยปัญหาได้น้อยเฮียคนไทยแทบไม่มีเลย ร้อยสองร้อยอยู่ประมาณนี้อ่ะ ถ้าไปดูในกลุ่ม Facebook ก็คือแทบไม่มีคนแบบจะเห็นโพสต์เราเลยอ่ะเออต้องไปหาจ้างฟาร์มเลย เสียงเพลงแบบกลัวลิขสิทธิ์ มันไม่ปิดให้ด้วยอืมเยี่ยมไปเลย นะครับก็ข้ามสะพานนั้นไปจะเป็นหิมะแหละเดินตามผมมาแล้วกัน ฟังเพลงแบทแมนเรื่อยๆ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรไม่สนละตามสบาย ถ้าเปิดแบทโมบิลตรงนี้มันกลัวตกชิบหาย ก็ขึ้นไปนะครับ อืมตรงนี้ แล้วก็บางทีอ่ะไอคนแม่งใช้โปรอ่ะเออก็คือแบบโดนแบนแบบมั่วๆไอคนที่แม่งแบบใช้โปรจริงๆอ่ะเสือกโดนไม่โดนแบนที่คือแบบ เชี่ยมากเลยอะเกม ส่วนตัวก็มีคนใช้หลายคนนั่นแหละเออคนที่ดูในช่องผมก็อีกคนหนึ่งนะผมรู้นะ ก็มีลองใช้บ้างอ่ะเออเจ้าตัว เจ้าตัวก็ลองใช้เหมือนกันนะ แบทแมนอยู่แถวไหนวะผมลืมละ เฮ้ยผมลืมอ่ะทุกคน แบทแมนมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวลังหรือเปล่าวะลืม ขออภัยในความสติเรื่องรางนะครับ หรือว่าถังนี้วะขอดูก่อนแล้ว แต่แถวนี้เนี่ยอ่ะมันจะอยู่ในในโกดังไอ้เนี่ยแหละสินค้าเนี่ย โกดังใช่หรอวะเรียกเป็นโกดังก็เด้อวะ เนี่ยนี่แบทแมนอ่ะ สแต็กเริ่มแรกมันก็ให้ตามนี้ ประมาณแปดร้อยอ่ะทุกอย่างอัพไปก่อนขั้นแรก ก็ วิธีทำแบทแมนครับก็เริ่มกันได้เลย ใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพิมพ์มาให้แล้วกัน นั่นแหละ สำหรับใครที่ดูคลิปฝรั่งมาแล้วก็บอกเพื่อนๆหน่อยก็ดี ก็ให้เรามานะครับไปที่เมืองที่สามครับหรือโลกสามนั่นเอง Little Komuracho นั่นเองเป็นเมืองใหม่นั่นเอง ก็ใครที่ไม่ได้ทำสไตล์โบลี่ก็เสียใจครับ แต่มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากสำหรับผมมันแค่แบบอันติไอ้ท่าบอลมันอะได้แค่ครึ่งหลอดเองอะไปดูเขาเล่นอะคือแบบ ในตัวอย่างเวลาแอดมินเล่นแม่งครั้งเดียวแตกไอ้เหี้ยพอมาใช้จริงแม่งโอ้โหเหี้ยไม่คุ้มราคาเลย ก็ให้เดินตรงไปที่ชายหาดเลยนะครับ สไตล์เคโทสไตล์อะไรที่มันจะยากผมก็ไม่ทำนะ <laughs> ใครอยากดูรีวิวก็ดูช่องฝรั่งเอาแล้วกัน สไตล์นี้ใช้ไม่เสียเงินเลยนะครับ เออก็เป็นสไตล์ที่สามารถ ทำได้ทุกคนนั่นแหละ ขอแค่เวลถึงประมาณแปดร้อยโดยประมาณ ก็ให้เดินไปที่ท่าเรือไปเมืองสามเลยนะครับ ขออภัยนะถ้ามีคลิปแหลกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ลองเปิดหน้าดูก็ก็เผื่อคนสนใจหรืออะไรสปอนเซอร์ได้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นแนว Tower Defender เป็นหลักครับ <laughs> บากีก็ รับฟาร์มก็รับอยู่นะ ก็ไม่ได้รับเยอะ มันไม่เหมือนตามร้านที่เปิดเป็นแบบบากีก็ไม่ได้รับเท่าไหร่ ก็ใน quest แรกนะครับ ให้เจ้าแบทแมนเนี่ย ให้เรามาคุยกับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ เจ้าคนที่ยืนอยู่ตรงกำแพงตรงนี้นี่ ไม่พิงกำแพงตรงพิงกำแพง นี่ตรงนี้เลย ตรงมาครับ เรื่อยๆ มันก็จะบอกให้เราช่วยนะครับ ก็ช่วยในการเนี่ย กำจัดพวกนี้ให้หมดนะครับ ตีพวกนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ นี่ตีพวกลิงพวกนี้เป็นพวกลิงติดเชื้อนะครับ คนติดเชื้อลิงอะไร โลเคียแล้วเนี่ย ก็หลังจากที่เราเอ่อฆ่าพวกมันเสร็จนะครับ ก็ตรงนี้คำพูดก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเปลี่ยนเป็น thank you นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปที่เอ่อ เมืองแรกนะครับ ก็นั่นแหละครับ ขึ้นเรือกลับนะครับ แบทโมบิลดีคูดาโคชาเลย ก็ตรงกลับบ้านนะครับ ตีอยู่ประมาณยี่สิบตัวไม่ก็สิบเอ็ดนะผมไม่แน่ใจผมลืมแล้ว ก็ตรงมาครับ ตอนนี้ก็สไตล์กัดไม่สามารถหาได้นะครับ ก็ต้อง นั่นแหละ รอแอดมินเอากลับมานะครับ แล้วแต่สไตล์ครับ ตอนนี้ก็รอพวกสไตล์เอ่อเจสตรีมหรือไม่ก็ไรเดนมัน rework อย่าให้ rework มากเลย ก็กลับมาที่นี่ครับ เมืองหนึ่งนะครับ ก็ตรงไปได้เลย โอ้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  รถพี่แรงไอ้น้อง ให้เราขับรถไปที่แลบนะครับ ก็นี่ครับ หันซ้ายมาได้เลย นี่จะมีเนินทรายตรงนี้ ตรงมา แบทโมบิลมันตีคนไม่แรงนะผมพูดตรง คือมูนไนท์แม่ง โอ พี มากเลย เห็นเขาเล่น คือแบบยืนแบบแทงสบายเลยยืนมูนไนท์ถึกสัตว์ นี่ครับก็มาที่แลบขวาครับ ไปเช่นทิสซิ่งอะไรสักอย่าง แลบหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเดินหาคนนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะให้เราเนี่ยไปตีเจ้า ลิงนะครับ ลิงแก๊งแก๊งลิง ไม่ใช่แก๊งลิงก่อนหน้าครับ ต้องเป็นแก๊งลิงในเมืองสองก็ขึ้นไปเลย วิธีไปเมืองสองก็ตามนี้เลยครับ ตามผมมาแล้วกัน คลิปนี้ก็ยืดๆยาวๆหน่อย สไตล์แม่งไม่คุ้มราคาหลังๆไอ้ผมวุ่นดงแล้วแม่งคือแบบแอดมินหิวเงินมากเลย คือแบบจะเอาเงินไปเปิดแบบใหม่นะเอาง่าย เอา Robux ไปแลกเป็นเงินเงี้ย จากที่ผมดูๆนะ สไตล์เดนจิหรืออะไรยังทำได้อยู่นะครับตอนนี้ เชนซอแมน ก็น่าทำอยู่ แต่ผมก็ไม่ทำขี้เกียจ สไตล์ไหนที่ผมขี้เกียจทำผมไม่มาบอกแล้วกัน ไอ้มูซาชินั่นก็อีกตัวหนึ่งมันทำโคตรยากเลย คือแม่งแบบต้องต้องต้องแบบมี ต้องมีทักษะจริงๆเวลาลง เนี่ยเขียนรถแบทแมนตรงนี้ เพื่ออะไรอ่ะ เปิดให้ปิดบูธทำไมวะทำไมไม่ให้เราเปิดเองวะ ให้เรากดบูธเองไม่ดีกว่าวะเนี่ยก็ไปที่เมืองสองเลยนะครับ อ่า ก็มาที่เมืองสองนะครับ ก็ให้เราหาเจ้ายากุซ่านะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมั้ง หรือว่าฝั่งโน้นวะ ลืมละ ฝั่งนี้แล้วมั้ง ตรงไปได้เลย แพทต่อไปผมก็เตรียมเงินไว้นะครับ เห็นแอดมินมา spoil เป็นกาโร่นะครับ ผมไม่อยู่ในดิสหรอก แต่น้องที่อยู่ในดิสมันบอก ดิส PROJECT BAKI ซึ่งผมเข้าไม่ได้ผมโดนแบน มันบอกว่าผม export โดยที่คนอื่นมัน export โหดกว่ากูอีก <laughs> export ก็คือโปอะไรทุกคน ผมก็ยอมรับไปแล้วผมใช้โป ก็นั่นแหละ คือทั้งเทอมเนี่ยคือมันจัดอันดับแล้วมันบอกไว้แล้วว่าใครใช้โปร มันก็ยังไม่แบน เสือกมาลงแบนที่กู แล้วมันแบนออกจากดิสด้วยอ่ะ คือบอกเป็นที่อะไรที่เยี่ยมมากเลย ยากุซ่าอยู่ไหนวะผมลืมละ ฝั่งโน้นหรือเปล่าวะ น่าจะฝั่งโน้น ลืมแล้วยากุซ่ามันอยู่ไหน ตรงนี้แหละ เออ ยากุซ่าตรงนี้แหละ ถ้าดูไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด มั้ง มั้ง โอ้ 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 ไอพวกนี้แม่งโคตรเชี่ยเลยบอท ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนวะ ลืมอีกแล้วกู อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ นี่ เลี้ยวมานี่ทุกคน สิบวีเหรอเมื่อกี้ สิบห้าป่ะ นี่ก็ นี่ครับ ก็ตรงเข้ามาในเมืองนี่ เมืองก็อตแฮม เมืองของเหล่าวายร้ายทั้งหลายกับไอฮีโร่ชุดรัดตูด ก็ตรงเข้ามาในซอกนี้นะครับก็ มันจะให้ค่าเราฆ่าพวกนี้ครับสิบเอ็ดตัวครับ หลังจากฆ่าพวกนี้ครบสิบเอ็ดตัวนะครับ ก็ นี่นะครับนี่สิบเอ็ดตัวนะมันจะขึ้นข้อความว่าอะไรสักอย่างแหละขึ้นสีเหลืองๆมันจะครบมันก็จะบอก อันนี้เราเข้าฆ่าสิบก็นี่เดินมานี่ซ้ายมือไม่ใช่ไม่ซ้ายมือ ขวาหรือเปล่าวะตรงตรงตรงเออประตูนี่นี่ นี่ มันจะมีหลอดสีชมพูตรงนี้ก็เก็บไปครับ แล้วก็กลับไปที่แลบโอ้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  หมัดพวกมึงหนักมากเลยเฮีย หลังจากเก็บหลอดเสร็จก็กลับไปที่แลบเลยครับก็นั่นแหละตามนั้นครับ แล้วเราก็จะเสร็จแล้วครับตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรมาก โอ้โหวิ่งโคตรไกลเลยเหี้ย ยาชาเอฟชัดเลย กลับไปที่แลบแล้วก็นั่นแหละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งยาให้คนเมื่อกี้ไอ้คนที่เราเดินไปคุยก็เสร็จเลย แล้วก็ใส่สไตล์แบทแมนได้จบ easy ไปแล้วทุกคน ก็ตามนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ผมแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ก็
Time to put this suit to the test.
นี่ ทำปกคลิปแบบ อ่าตามนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจมากเลยครับ ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See you later ปิดเกมแม่งเลย